ครับพี่น้อง นี่ก็น้องปามมี่ครับนี่ ออกลูกได้เกือบชั่วโมงแล้วครับนี่ ครับ ได้ลูกแฝดครับ เอา นี่ครับ แต่เจ้าขี้ดื้อน้อยมาครับนี่ตัวผู้ครับตัวนี้ ตัวที่ขาวนี่ ตัวนี้ลูกสาวครับ ตัวเมีย เอาหิว หิว หิว นี่นมมีทางนี้ลูกนมมีทางนี้นี่นมมีทางนี้ นมมีทางนี้เห็นไหมนี่นมมีทางนี้ นั่นนะครับ ครับพี่น้อง เวลาซื้อแพะมา ถ้าได้หัวนมใหญ่หัวนมยานแบบนี้ก็นี่ครับลูกเขาจะกินยากครับนี่ หัวนมใหญ่ครับ ลูกเขาจะกินยากกินลำบากครับ ครับปากครับ ยังหานมไม่เห็นเลยครับนี่มันกินไม่ได้เลย ไหนเด้อไอ้ขี้ดื้อไอ้ขี้ดื้อ นี่นมแม่อยู่นี่ลูกนี่นมแม่อยู่นี่นี่ครับ ต้องจับให้เขากินครับ เข้าปากหานมไม่เห็นครับครับดูดไม่ได้ครับนั่นนั่น หัวนมใหญ่พูด หัวนมใหญ่ครับปากครับนี่ ครับ เอานี่นะนมจอปากแล้วนี่นะเอานี่นี่นี่ ครับเอาลูกก็หิวแต่ก็ดูดไม่ได้ครับ เอ้ยนี่นมมีทั้งนี้ลูกนมมีทั้งนี้นมมีทั้งนี้ลองดูดูดนี่นี่นมเต่าใหญ่นี่ โอ้ นมมีต่ำๆหาอะไรสูงแท้ โอ้ เออนั่นเด้ หิวนั่นเด้เอ้านี่นมมานี่ โอ้นมเหลืองครับ หัวนี่นมน้อย ครับ เลยนมใหญ่แบบนี้ดูเขาก็ดูดยากครับนี่ครับปาก ต้องจับให้ดูดครับ จนกว่าเขาจะหาเองได้นะครับจนกว่าเขาจะชิน นี่ครับ เวลาซื้อแพะสังเกตดูดีๆครับ
Okay.
หลายวันอยู่ครับนี่กว่าลูกเขาจะดูดเองได้นี่เอา จอปากยังไม่เอาเลย โอ้ลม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 ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ะดู อันนี้นี่นมอยู่นี่ดูดนมน้อยกันทางนั้นอ่ะ บางทีเขาจะดูดแต่นมน้อยครับ นมใหญ่ดูดไม่ดูดจักทีก็นมก็เข่งครับ แล้วบางทีเวลาปล่อยไปเลี้ยง โดนน้ำบาดยาบาด บางทีก็นมเป็นแผลครับอักเสบ พอนมอักเสบเขาก็ไม่อยากให้ลูกดูดครับทีนี้ เลยกลายเป็นนมเสียไปก็มีครับนี่นมแบบนี้ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวจับให้เขาดูดีๆก่อนครับ มือเดี๋ยวไม่ถนัดแล้วครับ เอานี่นะนมที่เข้าปากแล้วนี่นะเอานี่นะนมอยู่นี่ หาไม่เห็นอีกเอา เอา ถ้าไม่เห็นถ้าไม่ได้กินก็โวยวายอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวจับเขาดูดีๆก่อนครับ ครับพี่น้อง จะขี้ดื้อดูดนมได้แล้วครับนี่ แต่กว่าจะหานมเห็นกว่าจะดูดได้นี่ก็ลุ้นอยู่ตั้งนานครับนั่นครับ เอา นี่ลูกเอา นมอยู่นี่ลูกอุ้ยเอาไปบังเขาอีกนั่นเอา เดี๋ยวนั่นเจ้าขี้ดื้อดูดได้แล้วเห็นไหมนั่นตอนนี้เอาอยู่ลูก ดีว่าแม่เขาคุ้นครับจับง่าย ยืนให้จับให้ดูดดีๆครับ ยืนให้จับให้ลูกดูดดีๆ ถ้าเป็นแม่ที่ บางตัวตื่นคนนี่ก็ลูกไม่ได้กินนมง่ายแล้วครับนี่ ก็ต้องจับให้เขากินก่อนครับยังได้กิน อันนี้เลยนมอยู่นี่นมอยู่นี่ อันนี้นมใหญ่เลยแล้วครับนี่ นี่ก็ลูกสาวครับนี่โอ้ยหานมไม่เห็นจักที เอาดูนี่ลูกนี่ดูเต้าใหญ่นี่ดูเต้าใหญ่นี่ เอา ให้ดูเต้าใหญ่ก็ไม่ดูดครับดูดไม่เป็น นมใหญ่โพด ครับ เจ้าขี้ดื้อดูดได้แล้วโอ้ที่นี่ ดูดใหญ่เลยครับนั่น เดี๋ยวก็รีบแล้วครับที่นี่ เนี่ย ถ้าดูดได้เขาจะดูดแต่เต้าเล็กเต้าเดียวนะครับไอ้เต้าใหญ่นี่ไม่ดูดไม่ได้ก็ไม่ดูดสักที เดี๋ยวนมเขาจะเข่งแล้วครับที่นี่ โดนน้ำบาดขึ้นมาก็จะอักเสบครับ น้ำบาดยาบาดน้ำเกี่ยวยาบาดมา นี่เอานมใหญ่นี่นมใหญ่นี่เอา นมใหญ่นี่นี่นะนมใหญ่นี่ ดูจะได้ยุบนั่น นมอะไรไม่ออกนี่เอานั่น ดูดแต่หัวน้อยครับหัวใหญ่ไม่ยอมดูด โอ้นมดีจัง ดูดได้แล้วครับนั่น นี่เรา นี่หานมไม่เห็นเลยนี่ หานมไม่เห็นเลยนั่น เดี๋ยวให้เจ้าขี้ดื้อดูดให้รีบก่อนครับ ยังค่อยให้ ลูกสาวดูดจะให้ค่อยตัวนี้ดูดเอา ขี้ดื้อหานมเห็นไหมเอาดูดเต้าใหญ่เนี่ยเอานมจะได้ยุบอ่ะ ตัวนึงจะได้ดูดได้ ดูด เอา นั่นเจ้าขี้ดื้อดูดได้แล้วครับนั่น เดี๋ยว นี่ดูเต้านี่ดูเต้านี่ดูเต้าใหญ่นี่ได้ยุบเดี๋ยวได้ยุบดูเต้านี่ ดูเต้านี่ นั่นแหละดูเต้าใหญ่นั่นนั่นดูดเข้า นมจะได้ยุบ ตัวอื่นจะได้ดูดได้ เอาดูดปากดูดมือ ครับพี่น้อง นี่น้องแทมมี่ครับนี่ ลูกสาวครับ ดูดนมได้แล้วครับนี่ อาจจะออกมาได้2 วันครับ ออกมาได้2 วันแล้วครับนี่ วันแรกดูดนมเองไม่ได้ครับ ลองตั้งหลายทีพยายามอยู่นานครับกว่าเขาจะดูดได้ นี่เริ่มดูดได้แล้วครับ ให้เขาดูดเต่าใหญ่เลยครับนี่ ถ้าไม่ดูดสักทีเดี๋ยวนมแม่ก็จะเสียครับ นี่ครับต้องให้เขาดูดครับจับให้เขาดูดก่อน เดี๋ยวเขาก็หานมเองได้แล้วครับ พอดูดนมก็เริ่มยุบแล้วครับนี่ ถ้าไม่ดูดสักทีนมก็จะเสียครับ นมก็จะกลายเป็นแผลนมเสียไป เจ้าขี้ดื้อ นี่ลูกชายครับนี่เจ้าปอยฝ่ายเอา ปามี่เอ้ย นั่นแหละครับ นมแม่เขาเข่งครับเขาเจ็บนม ถ้าลูกไม่ดูดเขาก็จะนมเข่งเนาะเจ็บนมแบบนี้แหละครับต้องบังคับเอาครับนั่น เขาไปดูแต่นมน้อยนั่นแหละครับนั่น แป๊บเดี๋ยวก็หมดแล้วครับนม ครับเวลาแม่แพะออกลูกหรือว่าลูกอ่อนลูกน้อย ต้องพยายามจับให้เขาดูดนมใหญ่นี่ครับ ในกรณีที่ลูกดูดไม่ได้ก็ต้องพยายามครับยามก็จับดูดให้เขาดูดให้ได้ ไม่งั้นเขาจะติดนมขวดครับ แล้วก็จะได้หานมขวดมาป้อนเขายากอีก นมแม่ก็จะเสียที่นี่ แต่เขาดูดนมแม่นี่ก็ มีประโยชน์ต่อเขาแล้วครับมีภูมิต้านทาน นมแม่ก็ไม่เสียครับลูกก็แข็งแรง เองก็ไม่ต้องไปหานมผงนมขวดมาป้อนให้ยากครับ โอ้ปามี่เอ้ย ครับเขาเจ็บนมครับนี่นมเจ็บนมมันเข่งนี่ครับนี่ไม่ยอมให้ลูกดูด ปามี่ ปล่อยไปเดี๋ยวก็เป็นหนามเกี่ยวยาปลาเป็นแผล รอยเป็นแผลหน่อยนึงแล้วเรานี่ เดี๋ยวก็จะนมเสียอีก ปามี่เอ้ย ลูกแทมมี่แทมมี่เอ้ยแทมมี่มาดูดนมลูกดูดนมเร็ว นมอยู่ทางนี้นมอยู่ทางนี้ลูกนมอยู่ทางนี้ นี่ครับ นั่นแหละ ปามี่ นมดีแค่นี้น่ะ นั่นนะครับนมดีกันครับนั่น อ่ะลูกอ่ะเอา ลูกก็ได้โอ้ยแทมมี่เอ้ยเอา ดูดเขา นมจะเริ่มยุบแล้วนะ เอาอิ่มแล้วนี่ ดูลูกนมจะได้ยุบ วันแรกดูดกันยุบหมดแล้วครับจนนมลีบ พอวันหลังมา นมเข่งอีกแล้วครับ ต้องจับให้เขาดูดบ่อยๆครับนมจะได้ยุบ นมทั้งนั้นแหละลูกนั่นน่ะเอ้านี่น่ะ <laughs> ไม่ใช่มะละกอดอกนี่นมทั้งนั้นแหละลูกเอ้า ปล่อยไฟมาดูดนี่ลูก ไม่ต้องกระทุ่งดอกโอ้ย ปล่อยไฟ ดูลูกจะได้ยุบ เอา หัวนมใหญ่ครับปากก็ไม่อยากดูดครับ ปามี่ปามี่โอ้ยเนาะ ดูดไปพักนึงเริ่มอิ่มแล้วครับเริ่มไม่อยากดูดแล้ว ดูดก็ลูก แม่ชื่อปามี่ครับลูกสาวชื่อแทมมี่เอานี่ก็คันนะนักหนาเอา อิ่มแล้วนี่ ดูดก็ลูกหนูแม่ได้ยุบ พอยุบไปก็ได้ดูดง่ายๆที่นี่ ครับเขามาดูดแต่ขังรีบนี่แหละครับนี่ครับ ดูดจนรีบปั๊บแล้วครับขังนี่นะครับดูพิษกันครับ นี่ครับ ต้องพยายามจับแล้วก็ดูดนมเต่านี้ให้ได้ครับให้ยุบเท่ากันครับ เดี๋ยวนมแม่เขาจะเสีย แทมมี่ แทมมี่เอ้ยแทมมี่เอ้ย เจ้าขี้ดื้อครับมัน ปล่อยฝ่าย เอ้าไม่หิวนี่เอ้ย ฮะ เอา ได้อิ่มแล้วครับ พุงโป่งปะเลาะเลยนี่ <laughs> พุงโป่งละพุงโป่งละ